2 คู่พรีเมียร์ลีกนะครับในค่ำคืนของวันเสาร์ที่ 18 ตุลาคมนี้ครับก็ฟุตบอลลีกนะครับกลับมาลงสนามกันอีกครั้งครับวันนี้จะเป็นน้องของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้ครับลูกทีมของเป๊ปกัวดิโอล่านะครับจะเปิดบ้านพบกันมาเยือนของเอเวอร์ตันครับลูกทีมของเดวิดมอยนั่นเองครับก็ต้องบอกว่านะครับทางของซิตี้นะครับอาจจะมีปัญหาเดียวนะครับคือทางด้านของโรลี่ที่มีอาการบาดเจ็บนะครับนอกนั้นครับก็พร้อมลงสนามช่วยทีมครับไม่ว่าจะเป็นทางของลิงเบลฮาแลนด์นะครับมีทั้งออสการ์บ๊อบนะครับฟิลฟอร์ดินดอกูและทางด้านของไลเดอร์นะครับวันนี้ก็ยังพร้อมนะครับส่วนทางด้านของเดวิดมอยนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่ากองหลังตัวเก่านะครับอย่างทาคอฟสกี้นะครับกาน่าเกเจมส์การ์เนอร์นะครับก็ถือว่าพร้อมหน้าพร้อมตากัน นะครับแต่วันนี้นะครับเอเวอร์ตันครับออกมาเล่นเป็นเกมเยือนนะครับบอกเลยครับว่าวันนี้เป็นเกมที่ยากถ้าจะรอดแบบว่ามีแต้มออกไปนะครับวันนี้มองที่แมนซิตี้นะครับส่วนคู่ที่2นะครับทางด้านของเจ้าสัวน้อยนะครับอย่างฟูแลมครับวันนี้จะเจอกับทางทีมจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลครับแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับออกมาเล่นเป็นเกมเยือนครับมิเกลอาร์เตต้าในเรื่องของสภาพความพร้อมเนี่ยนะครับจากที่ผมได้ดูมาก็ถือว่าค่อนข้างพร้อมเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นบูกโยซาก้านะครับมีโอเดนการ์ดนะครับโยเคเลสหรือว่าจะเป็นเกมรับ นะครับซาลิบานะครับพวกนี้ก็มีรายชื่อนะครับพร้อมลงสนามอีกด้วยนะครับในมุมมองผมครับวันนี้นะครับอาร์เซนอลครับไม่น่าพลาด3แต้มในค่ำคืนนี้อย่างแน่นอนนะครับส่วนใครที่อยากติดตามเพิ่มเติมครับมากกว่าหน้าคลิปแบบนี้นะครับไปหน้าช่องผมได้เลยนะครับจะมีทางเข้าและมาอยู่ในชมรมเดียวกันครับขอบคุณครับ